สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บทเรียนสหกรณ์ผ่านระบบ e-learning จะทำโดยศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมา ในบทเรียนนี้ท่านจะได้เรียนรู้เนื้อหาที่สำคัญเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของระบบสหกรณ์ซึ่งประกอบด้วย หก บทดังนี้ค่ะ บทที่ หนึ่ง ความหมายของสหกรณ์ บทที่ สอง อุดมการณ์สหกรณ์ บทที่ สาม หลักการสหกรณ์ บทที่ สี่ ประเภทของสหกรณ์ บทที่ ห้า บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของคณะกรรมการสหกรณ์ และบทที่ หก สิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ เพื่อประเมินความเข้าใจของทุกท่านนะคะ กรุณาทำบททดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนให้ครบถ้วนด้วยนะคะ และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นโดยการตอบแบบประเมินความพึงพอใจหลังจบบทเรียน เพื่อให้เราเนี่ยสามารถปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ขอให้ทุกท่านสนุกกับการเรียนรู้และนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ